กันนี้หมอว่ากันยันก็คุมผู้ใหญ่จอยเอง แต่ผมว่าคนใจนี่กินยาคุมยายเหมือนกัน หมอว่าไม่ใจ คุมคนใจจงใจตุ้งยางกันอย่าไม่ แต่ผมว่าใจตุ้งยางกันตำพื้หมอว่า จงใจตุ้งยางกันอย่าไม่ก็ช่วมวัวแม่มือ แล้วก็นอนกับเมียรับรองว่าเมียไม่จอง แล้วผู้ใหญ่ทำตามหมอไหม จำจำไปยังไง แล้วเมียเป็นไงบ้างอ่ะ พวกแม่งเมื่อเมียยังปุ่งยัย นี่นายจอยตื้อว่าหม้อก็ลอกลวงประชาชน แต่ประชาชนอยู่ไม่จุกกันเลยกับเรื่องจากคุณยัยลอกลวงกันอย่างเป็นไม่ใช่หมอหลอกลวงผู้ใหญ่นะเข้าใจผิดเอง เข้าใจผิดแบบไหนเลยครับ ที่หมอแนะนำไม่ใช่อ่าใช้ถุงยางอนามัยสวมหัวแม่มือนั้นนะก็เปรียบเทียบไปผู้ใหญ่ฟัง เดี๋ยวช่วงอย่างนี้ อ๋อ หยึกยายเอาไป <laughs> นี่เอาผู้ใหญ่การุณยิงไงผู้ใหญ่ เอาปัญญาผู้ใหญ่ อ๋อเข้าใจครับข้อแปลไปมานี่ แต่เดี๋ยวนี้นายช้อยในวันนี้ไอ้เตรียมเนื้อเตรียมตัวคอยต้อนรับควาชายโขมพัด ที่เธอจะเดินเสด็จเดินทางมาจากหมู่บ้านคันธนา เจ้าปัญญาตกลงไปกัน กระหม่อมจะไปแต่งห้องแต่งงับที่ตอนจับควาชายณที่เรือนล่วง เพราะควาชายเสด็จมาแต่อยากครั้งก็มาประทับที่เรือนล่วงเป็นประจำไปกัน ให้เป็นที่ตั้งใจและเป็นที่เรียบร้อยนะผู้ใหญ่ ตกลงไปกัน กระหม่อมกราบไปก่อนไปกันไปท่านความสุขสวัสดีจงมีแด่ผู้ใหญ่ตลอดไปครับ เราจ้องลังกล่าวแต่กวาวคอย เนตราวซอยเส้นมา เมื่อจ้องลังกล่าวกล่าวคอยกระแต่ตาซอยเส้นไม่เหมือนแม่แม่ไม่มา นั่นก็ราชประสงค์ คอยนำนวลแล้วชวนนางกระสู้ที่ปรังทรงแล้วตั้งเวียงวงอมน นาครไทย และนครไทยจะตั้งเวียงวงอมร ที่นี่ ที่นี่ก็เรียกกันว่าหมู่บ้านคันธนา เราจะนำสายตาผู้ชมมาพบกับ ควาชายโขมพัฒน์ อายุอานามได้ยี่สิบปีบริบูรณ์ เติบโตขึ้นมาในการเลี้ยงดูแลของท่านอาจารย์พิษณุ ประการสองวิชาการต่างๆท่านอาจารย์พิษณุอบรมสั่งสอนจนเป็นที่เรียบร้อยทุกประการ ควาชายโขมพัฒน์เป็นคนที่มีพระสติปัญญาดีมาก จึงสามารถจำหมายอย่างแม่นยำและชำนาญ วันนี้ตรงกับวันเข้าเฝ้าราชบิดาในนครนมร คว้าชายทรงตื่นจากพระบรรทมก่อนพระอรุณจะจับขอบฟ้า เพื่อจะเตรียมตัวเดินทางจากสำนักของอาจารย์พิษณุ เธอจะต้องเดินทางครับ สถานที่นี้นะรถเรือไม่ค่อยมีทางคมนาคมไม่สะดวก ตอนนี้ก็เธอเรียกพี่เลี้ยงเพื่อนคู่หู มานั่งปรึกษาซึ่งกันและกัน คือยอดทองและลูกหมี ฟ้าชายมีความทุกข์อยู่อย่างหนึ่ง จะทรงพระบรรทมก็ไม่หลับจะทรงพระเสวยก็ไม่ลงคอทุกข์ถึงกับว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ ตอนที่เธอมาศึกษาวิชาอยู่กับอาจารย์พิษณุก็เวลา สามปีผ่านมา แต่บัดนี้อายุของฟ้าชายยี่สิบปีบริบูรณ์ เทียมเกิดมาแต่เธอไม่เคยเห็นหน้าแม่ แม่ของเธอประสูติแล้วก็สวรรคตในวันนั้นครับ เมื่อโลกมันเวียนแล้วเปลี่ยนหาได้ไปตามจักรกระดาษสี เมื่อโลกมันเวียนแล้วเปลี่ยนหาไปตามจักรกระดาษสี ตินนากรมันซัดน้องแล้วกลางแบกขี่ความมืดคลีเคลื่อนไกล ไม่ต้องอายจืดจาง มีแจ้งตองแล้วต้องแทงแล้วตาพีขึ้นแดงโชด มันเยี่ยมเก้าโกดแล้วหน้าป้าชาย เมื่อเวลาสว ง แล้วคุ้งวิออกว่านกกาป้านกปลาพังจากรวงรางรังนอน นั่งในดอนดง ร้องเรียกคู่คู่ขันแล้วตะนั้นไว้ชานีปล่อยง้อยวัน ควรเสียงลง เล่าพอมอนจ้ากลิ่นแค่เป็นเวียนวงบางตัวลงจับชอก พี่หน้าก็ไตตอม ปรึกษาชาติมายามชาวว่าปรือละมีนะ ไม่ใช่วันเที่ยงนะน้องนะ <laughs> โตกว่าจามวันเที่ยงเพื่อ ก็ไว้ตกร้อนปะนั้น นี่ปรึกษาชาติมายามชาวว่าปรือละต้อง แค่เขี้ยวก้าวเรื่องงานร่ำเรื่องประทินชายส่งกลิ่นน้อง โอ้ยจริงอย่าจงหัวพุทธ อย่าก้าวเกียร์ต้อยรั่งปลัดคู่ไว้ เล่าพามอนละสอนกลิ่นและบิลไตตอม หมดรถท่อมแล้วไอ้แมงมันไม่คืนมา ยกนุ่มนึ่งพึ่งตื่นนอนแล้วตอนเช้าตรู่ ยกนุ่มนึ่งพึ่งตื่นนอนแล้วตอนเช้าตรู่มานั่งอยู่น้อง กระเทเมื่อมองอ่ะ เพลินอยู่กับธรรมชาติแค่นาตราดาจนเวลาล่วงถึง จริงยะน้องได้ครึ่งยาม ครึ่งยามนั้นเท่าไรอ่ะ เท่าใดไอ้มีครึ่งยามมันครึ่งชั่วโมงมันเท่าใด ชีกวันหนึ่ง <laughs> ครึ่งชั่วโมงชีกวันหนึ่ง เออถ้าตั้งโมงมันช่องชีก นั่นเลยก็เรียกว่าคนหูหน้าตาเทือน ไม่รู้อะไรครึ่งชั่วโมงครึ่งยามมาจำรู้เรื่อง เราคนแก่พวกหน้าการพูกใช่ ก็พูกไว้เลยเวลา คนเราเกิดมาแล้วต้องทำงานแข่งกับเวลา กูตื้อว่าคุณพวกหน้ากาคุณไม่รู้จักวัน ไม่รู้จักวันเพื่อเรา คนขาดทุนแล้วมีพวกใส่ มาขาดทุนไหม ถ้าปนันก็ข้าราชการถูกชันขาดทุนกันหมดแต่ไม่รู้จักวันทั้งเพ เพราะพวกนากากันลุย ชายรู้จักวันเนี่ยพวกนากาเฉยเฮ้วันยังไม่แม่นว่านากาว่าป่าเฉย อืมนั่นก็จริง <laughs> แม่ก็พลึกนึกในจิตแล้วตอนหน้าคิดเรื่องหลัง เรื่องมันอย่างยุ่งไว้ใจก้องนองก็แวบแวบ รักยิ่งนั่งเป็นครูใครไม่รู้ความพยายามปกปิด ง่ายมิดคน รักพระเกียรติละไว้จัดต้องกระตัดรักยุ่งใจหนักตีตอง นี่ชายนางมองแงบปน กลัวความรับแล้วกับรูทองผีหน้าเก้าคนประชาชนจะพูดอึง รู้ไปถึงในวัง นี่แหละทองลูกหมี เองทั้งสองนะรู้ดีใช่ไหมระหว่างฉันกับกาญจนาภรณ์ราชธิดาสาวของอาจารย์พิษณุ ที่เราได้ลอบเป็นชู้สาวกันอยู่จนเธอมีท้องมีครรภ์ขึ้น ทุกแล้วกับ ผมยอดทองและลูกมี่รู้ดี นอกจากพวกเองทั้งสองคนนะไม่มีใครรู้ใช่ไหมทองใช่ครับ นอกจากผมสองคนไม่มีใครรู้ แล้วก็ผมทำลงไปครั้งนี้นะยอดทองช่วยคิดดูแต่ว่าผมทำผิดหรือทำถูก ผมถือว่าชายทำผิดมากับกราบขออภัยไม่เป็นไรทอง อาจารย์พิษณุเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ เมื่อน้องชำนิชำนาญ น้องได้พูกรักกับลูกสาวท่านอาจารย์พนีครับ เรียกว่าเป็นคนอกตัญญู ถูกแล้วทองผมเป็นเด็กอกตัญญู ไม่รู้จักบุญคุณต่อฐานผู้มีพระคุณเป็นคนมักค่าอัปปลาซายกตัวที่เทียมฐานเสมอ นี่น้อง กาญจนาภรณ์มีทองสองเดือนกว่า ยังไม่เห็นคนสามเดือนสี่เดือนเผื่อนยิ่งและเผื่อนเศร้าหรือชาวบ้านต้องเห็นคนต้องรู้ รู้ถึงอาจารย์พิษณุท่านจะตัดขาดจากพ่อจากลูกและน้องจะปล่อยเสียพระเกียรติ ถ้ารู้ไปถึงองค์ราชากษัตริย์ในราชวังอมร พอจะปล่อยเสื่อมเสียพระเกียรติไปด้วยครับ เพราะน้องนี่เป็นกว่าชายหนังมันกองเงินกองทองเป็นดอกกว่า น้องกาญจนาภรณ์เป็นดอกหญ้าหรือเต่าๆกับม้าวัดตัวหนึ่ง แต่ผมรักเธอมาก ทุกแล้วครับ เมียของใครก็ใครรักลูกของใครก็ใครต้องรัก แล้วเราจะคิดแก้ไขกันยังไงล่ะลูกหมีเรื่องนี้ ไอ้แก้ไขไม่อยากครับ ลองว่ามาสิไม่อยากยังไง แค่การกิ้งหิ้วเดียวยงมือเห็นตรง <laughs> อะไรของมันแกเคย คำพูดแต่ละคำออกจากปากก็ไอ้ไม่เห็นมือทั้งปี ไม่ใช่แก้ไขมันอย่างคุณนึกละสิ อ๋ออย่าแก้ไขเพื่อ เมื่อน้องกาญจนามีท้องเลยเราจะทำยังไงอ่ะ ก็ทำเพื่อจองแล้วก็เกิด <laughs> เม็ดเหลือง พูดอื่นไม่จู้กับ ผมได้ผูกรักกับน้องกาญจนาพรครั้งนี้ลูกหมีคิดเห็นยังไงบ้าง คนอื่นนี่ว่าพันพื้อพื้อมาอยู่แต่ไอ้มี่ชื่อว่าน้องทำดีด้วยซ้ำและเป็นเกียรติอันสูงสุด ทำดีด้วยซ้ำเป็นเกียรติอันสูงสุดทองควังลูกหมีพูดสิ คนเท้าเท้าก็ต้องการให้ปรึกษาให้ได้ควังให้ทางที่ดี นี่กว่าชายทุกถึงกินไม่ได้นอนไม่ลับกลืนไม่ข้าวไข่ไม่ออกยังทำดีด้วยซ้ำเป็นเกียรติอันสูงสุด จากปูดน้ำท่วมถุงพักบุงลงเล่นตั้งปีมึง ในทำดีด้วยซ้ำเป็นเกียรติอันสูงสุดเปลือ จัดไม่ก้าวในหัวหอกงอกก้าวตุ่นแมวเลยอย่างเบลือ เลยกันจะชก แจ้มึงว่าออกมึงออกก็ได้เบลือนี่มันใจมันออกก็มาอยู่หมาไอ้ตัวอื้อ คนออกออกขัด มึงไม่เห็นอยู่คนจำอยู่แกตายหัวข้าวเพ้อจะอย่างเดินควงเด็กนักเรียนเด้งเด้งเหมือนด้น มันจะมันออกกับไอ้เบลือจะออกกัน มันออกก็มาอยู่หมา และทำดีโดยซ้ำเป็นเกียรติอันสูงสุดยังไงอ่ะ ไม่ว่ามาไงชายฟังที่ <coughs> เพราะมีตามชายกับ ครับก็อภัยควรไม่ควรทุเรศแต่โปรดอาญาไม่ผลกล่าวเอาว่ามาเลย ว่าแรกวัวที่ที่จนรักกับนองการจนาพรนั้นเคยเป็นแม่ชื่อเคยเป็นแม่ชักมัง ไม่มีใครเป็นแม่สื่อแม่ชักครับ เรารักกันเองต่างคนต่างสมัครใจกันเอง ฮะกว้างได้ ข้าทีนี้ใช่นึกว่าความรักไม่มีขอบเขตไม่มีพรมแดน ความรักไม่วัดชัน ผู้ดีรักกับข้อทานคนจนรักกับคนมีลูกจ้างรักกับนายทุน รักกันได้ทั้งพี่กับแต่ก็ตั้งสมัครใจกัน นั้นถูกแล้วครับ ข้านี้พอมีตามกอช่องว่าชายเลี้ยงน้องกาญจนาภรณ์เป็นเมียหรือไม่ หรือรักแบบข้อตีหรือว่าแบบข้อทานไม่ตีแต่แบบโลกกิน ถึงเธอจะผิดเธอจะถูกเธอจะชั่วเธอจะดีเธอจะมีเธอจะจนฉันต้องเลี้ยงเธอ เป็นเมียออกหน้าออกตาไม่ใช่เป็นเมียลับๆอย่างบัวมีไอ้ช้ำน้ำมีไอ้ขุนปลาก็ได้กินครับ ผมถือว่าลาภยศมันคืออะไรล่ะทองลาภยศคือความขวัญครับถูกแล้ว สิ่งสำคัญคืออะไรลุงหมีสิ่งสำคัญคือครับ ยอดปรารถนาคืออะไรยอดปรารถนาปลาจูเค็ม ไอ้เปรต <laughs> ยอดปรารถนาปลาทูเค็มทอง <laughs> อ๋อว่าร้อยเลยของมันนั่นป่านี้ไม่เท่าใดเดี๋ยวก่อนนะ ให้พอดึกคิดก่อน ในจุดเกียงกลับบ้านมวนซาดไปกันเป็นยืด ยอดปรารถนาปลาทูเค็มก็ต้องตอบประโยชน์ตะโนด ไม่ใช่ยอดตะโนด ลาภยศคือความขวัญสิ่งสำคัญคืออันกายอดปรารถนาก็คือความรักของหนุ่มสาวบ่าวโสดว่ากันอย่างนั้น อ๋อนึกว่ายอดนูด คราวนี้เธอจะมีเธอจะจนก็ฉันรักเธอฉันบอกทองแล้ว ฉันจะเลี้ยงเธอไปจนวันตาย ถ้าพนัน การยองควังได้ทีนี้เอาผมจะรับควังครับ ที่ว่าทำดีโดยจำเป็นเกียรติอันสูงสุดหนึ่ง น้องเป็นราชโอรสของพันปีล่วงองค์แรก สมบัติทั้งไล่แร่ในนครอมรจะตกมาได้เป็นก้องนองทั้งหมด เมื่อพอข้องนองปลดกาเซียนปลดชาราวันไหน ข้าราชการต้องเชิญน้องขึ้นเสวยราชครองสมบัติแทนพอ เมื่อน้องได้เป็นกษัตริย์ในนครอมรตำแหน่งราชินีได้ก็ไอ้ทอง ไม่ตกได้กับน้องกาญจนาภรณ์ อ่านั่นทุก เมื่อตำแหน่งราชินีตกได้กับน้องกาญจนาภรณ์ไม่มีข้อแม้แล้ว อาจารย์พิษณุจึงเป็นอาจารย์ของขวาชัย จะได้มีเกียรติถึงสองอย่าง หนึ่งอาจารย์เจ้าเมืองสองพ่อตาเจ้าเมืองอย่าไม่ทำดีโดยซ้ำเป็นเกียรติดังจุ้งจุดเพื่อไอ้มาทอง โอ้เออจริงน้องจริงจริงจริง เมื่อน้องได้สำเร็จราชการแทนพอ ตำแหน่งราชินีจะตกได้กับน้องกาญจนาภรณ์ อาจารย์พิษณุจะมีเกียรติถึงสองอย่างหนึ่งพ่อตาเจ้าเมืองสองอาจารย์เจ้าเมืองเออเก่งมากโชทอง เฉียดแก๊งไงมี่กว่าผ้ากูไหวหมูมันนาทีเพื่อนห้าเลือดไป เอาข้องมึงกลับไป คุยการติดนี่มึงคุณ <laughs> เออเก่ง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 ไงมี่ขอบใจมากที่มึงให้ความเห็นกับกว่าชายกว่าชายพอให้กลุ่มใจไปสักวันสองวันลาว เก่ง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 กว่าผ้าดีว่ามาเนี่ยมึง หัวจ้องแรงแมวหูด่าแมว ไงมาดีว่ามึงเสีย เออไปนั่นชายได้ ถ้าพนันมาควาชายเกี่ยมตัวเมื่อก่อนจะเข้าเมืองไปเยี่ยมพอต้องไปบอกน้องกาญจนาพรเสียก่อนกับยายแกบุญและยายแกคอย เมื่อจะถึงห้องน้องกาญจนานั้นต้องเดินผ่านหน้าห้องพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์พิษณุอย่างไรอาจารย์เห็นน้อง ตกลงที่ทอง ถึงใครจะวิพากษ์วิจารณ์ใครจะโจทย์ขานกันยังไงผมไม่แคร์แล้วครับครับผมเราไม่แคร์เพราะน้องพวกวัวเหือนและไอ้มี่แกวัวเหือนได้เร็วครับ ผมเก่งกว่าป้ากูไม่นึกว่ามีขึ้นตูนี่ อ๋อจองเออเบื้อตูไม่นึกแกมขึ้นกินคน นั่นจะตามกูจะแหกกับกูให้ความเห็นเช่นนั้นใช่ไหม จานไปเลยวะ ไม่จานอยู่ชึกว่าพอดี <laughs> ข้าขอเชิญควาชายกับตกลงดีครับยอดทองลูกหมี แล้วเมื่อก็ผิดแม่ปริศนาทองปนาแตก และปนาแตก เมื่อก็ผิดแล้วปริศนาปนาแตกมันอย่างแบกทุกใหญ่ แนวที่เรานำไปกว้าง แล้วทุกก็จืนคืนกลับมาให้พอวังตึงก้าวดังโจทย์กัน นี่บอกว่าฉันไม่แค่ แล้วก่อนก้าวเมื่อต้องบอกเรื่องกับน้องพรเพื่อง่ายล้อนทราบความ ท่องหน้าตามกระแส รู้ว่าเรื่องพวกวายพอนายแกเดินยิ้มแต่ไปยังงองของอนง ว่าข้างอนงเดินยิ้มแต่ไปยังงอง เอามาเลยครับทองลูกหมีครับกับกับมาพี่มา วันนี้ควาชายโขมพัด หน้าตาสุขสดชื่นกว่าทุกวัน ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงทีเดียวครับ ฟ้าชายต้องการจะบอกปัญหาที่ยุ่งเหยิงมาให้กับกาญจนาภรณ์เธอรู้เพื่อต่อไปเธอจะได้มีความสุขสดชื่นขึ้นบ้าง ฟ้าชายรีบนำทหารเดินทาง มายังห้องส่วนตัวของเธอทันที เลยห้องพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์พิษณุมาห้องหนึ่ง บานประตูเปิดเอาไว้ทั้งสองข้าง และเห็นม่านบังตาสีชมพูอ่อนเต็มผืน ปลิวไปมาเป็นลูกคลื่นประถูกลมพัดที่หมุนแกว่งไกวอยู่บนเพดานห้องสีฟ้า มีหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงช่องบานต่างมือสองข้างของเธอกอดอก ตาสองข้างของเธอเมื่อมองท้องฟ้าอย่างลืมตัว สาวคนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากกาญจนาภรณ์ธิดาสุดสวัสดิ์ขาดใจของอาจารย์พิษณุ วันนี้เธอมาปรึกษาโดยพี่นักสนมพี่นุ่งแหงแสงดีเรื่องอะไรไม่รู้ผู้ชมที่เคารพคอยติดตามฟังมาเลยครับ มาสุดความหนักแล้วปักแนน อย่ามาสุดแฟนแตง